ไปไปไปครับพาไปเที่ยวครับ
เที่ยวที่
ไปสวรรค์
พาไป
เอ้ยมาเถอะนะ
ไปที่ป้าก็ปล่อยไว้เนี่ยไปขวาเนี่ยแล้วก็วิ่งหนีเอาเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยใช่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 
รับส่งอย่างเดียวเลย เร็วเร็วดวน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 
แล้วเราไม่เกมกันหมดเหรอ
เกมเกมดิทำไมจะไม่เกมล่ะถ้ากูหนีอย่างเงี้ย ผมผมมารับนักเรียนอันนี้ผม
อ๋อแล้วนักเรียนเหรอฮะ ลงข้างล่างอีกเป็นหก
ประมาณยี่สิบคน
เชี่ยเอ้ยอย่าล้นดิอย่าล้นดิ ใจเย็นไหม ตกสอง พวกมึงเสียบยากันพวกมึงทำผิดเอ้ยกูไม่เกี่ยวเว้ยพวกมึงทำผิดกันไม่เกี่ยวเว้ย
ไปไป
เบรกขวาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตำรวจยิงยางผมนะผมขอนะ
คือแบบว่าคุณรับส่งนักเรียนทำไมทำไมพานักเรียนมาทัศนศึกษาตึกปูน
มันเป็นการทัศนศึกษาที่แบบต้องให้ความรู้นักเรียนครับว่าการทำอย่างนี้มันผิดกฎหมายอะไรเงี้ย
เนี่ยเรารู้ไหมนักเรียนเราเสียใจ
ไอ้เหี้ยกูบอกมึงแล้วมึงอย่าไปจกปูนไอ้นักเรียนเร็ว
ที่โรงเรียนไหนเนี่ยด่าลูก